คนเราออกมาเกิดกันลักษณะอย่างนั้นนะเหมือนละครโลงใหญ่สําหรับตนเองอย่างหลวงพ่อเนี่ยกำลังพูดกําลังแสดงอยู่ในกันนะเหมือนกับทาตัวเป็นพระเอกนะแต่อีกสักวันหนึ่งหลวงพ่อก็คงจะเก็บฉากเหมือนกันไม่มีใครที่จะอยู่ชั่วฟ้าดินสลายสิ่งเหล่านี้เราต้องมองดูให้รอบด้านให้รอบข้างถ้าเรามองอยู่อย่างนั้นแหละใจพ่อจะไม่หลงนะใจของเราจะไม่เดือดไม่ร้อน จะไม่วุ่นไม่วายรู้จักปล่อยรู้จักวางรู้จักสถานะของเราเป็นไปอย่างไงเป็นอยู่อย่างไรแต่อยู่ในสถานะไหนเราต้องพยายามทำดีที่สุดในขณะที่เราเป็นอยู่แต่ส่วนลึกหัวใจของเราแล้วเราต้องมองตนเองอยู่เสมอเราจะอยู่ในโลกนี้นไม่นานนะไม่ถึงร้อยปีนะใจนะอย่าเป็นลุ่มหลงมัวเมาจนเกินไปนะ ให้ประกอบคุณงามความดีนะดูสิว่าร่างกายของเราเนี่ยมันไม่ใช่ตัวตนของเราเอกสักวันหนึ่งมันจะต้องไหลทะลักสู่ดินน้ำหลมไว้เข้าสู่สภาพเดิมของมันนี่แหละขอให้พวกเราทุกๆท่านนะนี่แหละกรรมฐานในเมื่อเราพิจารณาอย่างนั้นแนละเป็นยังไงจิตใจของเราคือความรู้สึกนึกคิดเนี่ยของเราเนี่ยจะเกิดความเบื่อหน่ายคลาย กิเลสลาคะาก็อ่อนล้าลงไปโทสะไม่รู้จิตโกรธโมโหไปทําไม่อโมหะก็คิดว่าตัวเองจะอยู่โชคฟว่าดินสลายตายไม่เป็นสมบัติทั้งหลายทั้งปวงจะเป็นของเรามันไม่ใช่แล้วขนาดร่างกายยังไม่ใช่ตัวตนของเราเนหลัเมื่อทําความเข้าใจในใจของตนเองแล้วนะ่ะจิตใจก็ปล่อยวางไม่ยึดมัน่นถือมั่นในส่วนรึกนะ แต่สิ่งภายนอกเราก็ต้องปฏิบัติตามให้ถูกต้องตามโลกสมมติแต่ว่าในาใจของเราเนะ่ะเราปล่อยเราวางเราไม่ยึดมั่นถือมั่น,นอีกสักวันเนี่ก็ต้องไปตามสภาพของมันนี่แหละทใจถ้าจิตใจอย่างนั้นอยู่นัสถานที่ใดไม่ทุกเพราะมันรู้รู้เท่ารู้ทันรู้ปล่อยรู้วางมันไม่ยึดมั่นถือมั่นนะในจิตใจอันนี้ถือธรรมะ ในหลักของพุทธศาสนัเป็นธรรมะที่ขั้นสูงสุดนะถึงขั้นปล่อยวางนะแต่ถึงเราจะทําไม่ได้ถึงขนาดนั้นก็ให้ฟังเอาไว้นะธรรมะทำความสอนของพุทธ,ธานะ